พระบรมราชินี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิ พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารมูลนิธิและผู้เกี่ยวข้อง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เนื่องในโอกาสครบ 60 ปี วันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี นายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลรายงานการดำเนินงานของมูลนิธิ และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มเครื่องหมายมูลนิธิ เหรียญทองคำที่ระลึก และหนังสือที่ระลึกครบ 60 ปี วันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มเครื่องหมายมูลนิธิ เหรียญทองคำที่ระลึก และหนังสือที่ระลึกครบ 60 ปี วันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิ แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโต เลขาธิการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลเบิกคณะกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัด และเจ้าหน้าที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ที่ปฏิบัติงานเกิน 10 ปี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเข็มตราเครื่องหมายมูลนิธิ และผู้มีอุปการะคุณที่สนับสนุนมูลนิธิ และผู้แทนมหาวิทยาลัยที่สนับสนุนทุนการศึกษา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติ ในโอกาสนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราโชวาทเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่คณะผู้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ข้าพเจ้าและพระราชินีมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาพบกับทุกท่าน ในโอกาสที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เจริญยั่งยืนมาครบ 60 ปีในวันนี้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ได้ปฏิบัติ บริหารงานเพื่อสนอง และสืบสานพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตรด้วยดีตลอดมา การดำเนินงานของมูลนิธิ ที่ได้ให้ความช่วยเหลือ ทั้งระยะสั้นและระยะยาว แก่ผู้ประสบสาธารณภัย และผู้ได้รับผลกระทบนั้น มีผลสัมฤทธิ์เป็นที่ประจักษ์ มาช้านาน นับเป็นอนุสรณ์สำคัญของความผูกพัน ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชน ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน สงเคราะห์อนุเคราะห์ซึ่งกันและกันเสมอมา ทุกท่านจึงควรจะได้ ภูมิใจ และร่วมกัน ปฏิบัติพัฒนางานของมูลนิธิ ให้ดำเนินก้าวหน้ายิ่งขึ้นสืบไป ขอแสดงความชื่นชมยินดีด้วยอย่างยิ่ง และขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญโดยทั่วกัน
มูลนิธิราชประชาที่ 25 ตุลาคม 2505 จากเหตุการณ์วาตภัยพายุโซนร้อนแฮเรียตที่พัดเข้าทางพื้นที่แหลมตะลุมพุก อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ความแรงของพายุทำให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนและประชาชนจำนวนมากต้องกลายเป็นผู้ประสบภัย ได้รับความเดือดร้อนและได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวเมื่อความทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถานีวิทยุอส ออกประกาศเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธา บริจาคทรัพย์และสิ่งของ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยดังกล่าว และพระราชทานเงินแก่กระทรวงศึกษาธิการ เพื่อนำไปสร้างโรงเรียนประชาบาลจำนวน 12 โรงเรียนในพื้นที่ประสบภัย เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้มีสถานที่ศึกษา และพระราชทานชื่อในภายหลังว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หมายเลข 1 ถึง 12 ตามลำดับ เมื่อได้นำเงินบริจาคช่วยเหลือประชาชนในระยะแรกแล้ว ยังคงเหลือเงินอีก 3 ล้านบาท จึงพระราชทานเงินดังกล่าว เป็นทุนประเดิม ก่อตั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2506 โดยชื่อพระราชทานของมูลนิธิมีความหมายว่าพระราชาและประชาชน อนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน ต่อมาเมื่อปี 2560 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ทรงรับมูลนิธิไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์และทรงดำรงตำแหน่งพระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดการช่วยเหลือผู้ประสบภัย และพระราชทานแนวทางปฏิบัติในการให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย ให้เป็นระบบรวดเร็วและไม่ซ้ำซ้อน โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิเชิญสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดต่างๆ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับในปี 2566 มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริครบ 60 ปี โดยสามารถช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยต่างๆไปแล้วกว่า 5,167,673 ครอบครัว และช่วยเหลือประชาชนกว่า 18,651,720 คน ในด้านการศึกษา ทรงรับโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จำนวน 9 แห่งในพื้นที่จังหวัดต่างๆ เป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เพิ่มเติม ส่งให้การสนับสนุนกิจการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั้ง 67 โรงเรียน พระราชทานโอกาสทางการศึกษาสูงสุดตามความสามารถของนักเรียน โดยไม่มีข้อผูกมัดแก่เด็กกำพร้าที่สูญเสียบิดาและมารดา หรือขาดผู้อุปการะจากสาธารณภัย รวมถึงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยทรงรับเป็นนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนกว่า 4,787 คน อันหนึ่งในโอกาสครบ 60 ปี วันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้จัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกโลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิล ชนิดราคา 20 บาท ด้านหน้าเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้านหลังมีตราสัญลักษณ์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ พร้อมข้อความแสดงการครบ 60 ปี และมูลค่าของเหรียญจำนวน 1 ล้านเหรียญ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่พระราชทานกำเนิดมูลนิธิ และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภก เพื่อให้ผู้สนใจสามารถแลกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกดังกล่าวได้ที่กรมธนารักษ์กระทรวงการคลัง